สวัสดีครับ คลิปนี้นะจะเป็นคลิปแรกนะครับของ การอธิบายเรื่อง การใช้งาน Edit Poly นะครับ ซึ่งเราก็จะ ทำความรู้จักกันว่า ในส่วนประกอบของ Edit Poly เนี่ยมีอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็การ Selection นะครับ ซึ่ง Edit Poly เนี่ยสำคัญมากเลยสำหรับงานโมเดลนะ ถ้าเกิด รู้ Edit Poly เนี่ยก็จะสามารถ ปั้น โมเดลต่างๆได้นะ ในงาน ทรี ดี Max ก็สามารถเป็นเรื่องกล้วยๆเลย ก็เริ่มกันเลยแล้วกันนะฮะ Edit Poly ก็จะประกอบประกอบไปด้วยนะฮะส่วนประกอบ ในโมเดลหนึ่งตัวเนี่ยจะประกอบไปด้วย ห้า ส่วนนะ ก็คือ Vertex กดหนึ่งในคีย์บอร์ดนะฮะ อ่า Edge ก็กดสองในคีย์บอร์ดนะครับ สาม Border กดสามนะฮะ กด อ่า Polygon กดสี่ Element กดห้านะครับ การเข้าใช้หรือว่าการออก แต่ละอันก็กด สมมติว่า จะใช้ Element ก็กดห้านะครับ พอจะออกก็กดห้าเหมือนเดิมนะฮะ มันก็จะออกจากคำสั่ง ในส่วนต่างๆของ Edit Poly นะครับ ทีนี้มาดูการที่การ selection กันนะฮะ เริ่มจาก vertex นะฮะ ก็จะเห็นว่าเราสามารถใช้อะไรได้บ้างนะฮะ อืม อันนี้ดูคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวสีดำเนี่ยก็จะเป็นส่วนที่ ส่วนประกอบนั้นๆนะฮะ สามารถใช้ได้นะครับ อย่างเช่น ชิงโก ริง ลูปเนี่ย มันก็จะขึ้นเป็นสีดำขึ้นมา เริ่มจากตัวแรกนะครับ by vertex by vertex คืออะไรนะฮะ จะเห็นว่าเมื่อ vertex เนี่ยใช้ไม่ได้ edge ใช้ได้นะฮะ border ใช้ได้ polygon ใช้ได้ มีแค่ vertex อันเดียวที่ใช้ไม่ได้นะฮะ เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็น vertex อยู่แล้วฮะ อ่า แล้วมันคืออะไรอ่ะ ก็ อ่า มาที่ตัวอย่างนี้ดีกว่า จะเห็นภาพชัด polygon นะครับ ก็คือการ select ตรง vertex นั่นเอง ตำแหน่ง vertex นะครับ ลองกดตัวนี้นะฮะ by vertex ปึ๊บ จะเห็นว่ามันเลือกมาทีเดียว ห้า polygon เลยนะครับ เพราะว่าเราติ๊กตรงนี้ไว้ แต่เราติ๊กออก มันจะไม่เลือกให้นะ เพราะว่าตัว by vertex เนี่ยมันจับจุดตรงนี้ มันก็เลยเลือกให้เป็นห้า polygon นะฮะ เพราะว่าเราเลือก by vertex แล้วติ๊กออกมันก็จะเลือกให้ทีละ polygon นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันกับ edge นะฮะ ถ้าติ๊กติ๊กเลือกนะฮะปุ๊บมันก็จะเลือกให้ ห้า ห้าเส้นนะฮะห้า edge นะครับ ถ้าติ๊กออก มันก็ติ๊กให้อันเดียวนะฮะ อันนี้ก็คือการใช้งาน by vertex นะครับ แล้วก็สามารถเลือกได้เลยฮะง่ายๆ ประมาณนี้ อันที่สองนะฮะ ignore back faking คืออะไร ก็คือการ สมมติว่าวงกลมเนี่ย ผมจะเลือก ทั้งวงกลมนะครับ อย่างนี้ปกติมันก็เลือกได้ แต่ถ้าเกิด ผมติ๊กนี้ออก เอ้ยติ๊กนี้ไปนะฮะ ลองเลือกดู จะเห็นว่าครึ่งวงกลมหลังเนี่ย มันไม่เลือกให้นะฮะ เพราะว่า ตัว ตัว polygon ข้างหลังเนี่ย มันจะถือเป็นตัวนี้นะฮะ back faking เนี่ย มันก็จะไม่เลือกให้นะฮะ ดูตัวอย่างอันนี้บ้างนะ ก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันก็มีเอาไว้กัน เ เวลา select เนี่ยก็กันความผิดพลาดเองครับ เผื่อจะไปเลือก ติด โพลีกอนข้างหลัง อะไรประมาณนี้ ซึ่งก็สามารถใช้ได้ทุกตัวนะฮะ สมมติเราเลือกเงี้ย สมมติว่า มันอยู่ ติดกันนะฮะ แต่ว่า ซึ่งมันก็เห็นจุดข้างหลังด้วย เราติ๊กถ้าเราติ๊กนี้เนี่ย ไอตัวหลังจะไม่ไม่ถูกเลือก แล้วติ๊กออกเนี่ย ไอตัวหลังเนี่ยก็ถูกเลือกไปด้วย ถ้าเราไม่ต้องการเลือกตัวหลังก็ติ๊กนี้เข้าไว้ฮะ มันก็จะไม่เลือกให้ ซึ่งก็ใช้ได้ทุกตัวนะครับ back faking ignore back faking ทีนี้มาที่ by angle นะ คืออะไร ก็ดูว่า มันใช้กับอะไรได้บ้างนะ By angle ใช้ได้กับ Polygon นะครับ มันคืออะไร อันนี้ผมก็ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะ แต่ว่า ก็น่าจะมีประโยชน์ประมาณนี้ ก็คือ มันจะเลือกตามองศานะครับ สมมติว่าอ่ามันเป็นศูนย์ ปึ๊บ มันก็จะไม่ไม่ไม่กระจายให้นะ เพราะว่าองศามัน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 ไม่กว้างนะ แต่ถ้าองศามันกว้างขึ้นเรื่อยๆเนี่ย สมมติ สิบห้า ขอบเขตของการเลือกเนี่ยมันก็จะถูกติ๊กให้อย่างรวดเร็วนะฮะ พอเลือกมันก็ปึ๊บกระจายให้อย่างรวดเร็ว ลองสักยี่สิบ อ่ายังเหมือนเดิม สามห้า ก็จะเริ่มกระจายขึ้นเรื่อยๆนะฮะ สี่ห้า อันนี้ก็กลายเป็นเลือกทั้งก้อนเลย ก็ขึ้นอยู่นะว่า จะให้มันกำหนดได้ว่ากระจายเท่าไหร่ อย่างสมมติว่าจะเลือกตรงเนี้ย ข้างบนก็ สามารถกำหนดได้ฮะ ยี่สิบนะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ตรงนี้ละ by angle ก็หมดนะครับ สามตัว มาที่ตัวนี้นะ shrink กับ glow shrink กับ glow คืออะไร ดูตัวอย่างนี้ฮะ ตึงนี้ออกก่อน shrink ก็คือการ เลือกแบบ อ่าลองกดดูนะครับ เลือก vertex ปุ๊บ กด shrink สังเกตว่า อ่า ไอตัวที่เราเลือกเนี่ย มันก็จะหดลงนะครับ shrink มันจะหดลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น glow เนี่ย มันก็จะกระจายออก อันนี้คือ shrink กับ glow นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ได้ ทุก ส่วนนะครับ จริงๆแล้วตัว Edge กับ Border เนี่ย จริงๆแล้วมันก็เป็น Edge นั่นแหละ ก็แค่เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัว Border เนี่ย สามารถติ๊กขอบได้นะ ให้มันรวดเร็วขึ้นแค่นั้นเอง ทีนี้มาที่ ring นะฮะ ring ring ดูตัวอย่างนี้ <coughs> ring นี้ใช้กับอะไรได้บ้างนะ ใช้กับ Edge ใช้ได้กับ Edge นะ เส้น Edge ลองติ๊กเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ แล้วกด ring ปึ๊บ มันก็จะเลือกให้เป็นตาม loop ring นั่นเองนะฮะ แล้วถ้าเป็น loop ล่ะ ถ้าเป็น loop ลองกดเส้นใดเส้นหนึ่งนะครับ กด loop ปุ๊บ มันก็จะเลือกเป็นวงแนวนอนนะครับ อาจจะจำง่ายๆว่า ring ก็เป็นเส้นแนวตั้งนะฮะ ส่วน loop ก็เป็นเส้นแนวนอนนะฮะ เส้นที่ต่อเนื่องกันนั่นเอง ส่วน ring ก็จะเป็นเส้นขนานกัน ก็ประมาณนี้ครับ แล้วตัวไอ้นี่คืออะไร อ่าลองกดดูเลยฮะ มันก็คือการเลือกขึ้นเลื่อนลงเอง เช่นเดียวกับตัว loop นะฮะ ก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวา ก็มีเท่านี้นะฮะ ส่วน off นี่คืออะไร ส่วนนี้อาจจะบอกได้ได้เลยว่าไม่ไม่ได้มีส่วนอะไรกับการปรับปรับแต่งโมเดลเลยนะฮะ แต่ก็มันมาดูกันเลย off นี่คือปิด ปิดก็ไม่มีอะไร sub object sub object เนี่ยมันจะโชว์ฮะ สังเกตมันจะมีเส้นสีเหลือง หรือว่าถ้าเกิดเราเลือก polygon มันก็จะขึ้นเป็น cursor สีเหลืองให้ฮะ แต่ถ้า off เนี่ยไม่มี แต่ถ้า sub object เนี่ยมี แถม แถมมันจะบอกด้วยนะครับว่าไอตัวที่เป็นไฮไลท์เนี่ยอยู่ตำแหน่งที่เท่าไหร่นะ polygon ที่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือ sub object นะครับ ส่วน multi ล่ะ คืออะไร พอกดปุ๊บเนี่ยจะสังเกตว่าเห็นมันจะมีแถบขึ้นมานะ สมมติเลือกตรงนี้ปุ๊บ เลือก ก็คือมันจะโชว์ทั้งหมดนะว่าในส่วนประกอบต่างๆเนี่ย ตอนนี้มัน selection อะไรไว้อยู่ สมมติว่าผมใช้ edge ปุ๊บ แล้วกลับมาเป็น vertex ไอตัวเส้นมันก็จะโชว์นะว่าไอตัว edge เนี่ยเราได้เลือกอะไรอะไรเอาไว้ รวมถึงตัว polygon ด้วย นี่เป็น hatch จางๆนะนะมันก็จะโชว์นะว่าเราเลือกอะไรไว้ อันนี้ก็แล้วแต่นะว่าเราจำเป็นต้องใช้ไหมแล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ส่วนใหญ่ผมก็ปิดไปนะ เพราะว่ารำคาญตานะฮะหลักก็มีเท่านี้นะ แล้วก็มีตัวเพิ่มเติมก็คือการ select ที่สามารถสมมติว่าปรับจาก polygon นะฮะ ไปเป็น vertex เราจะสามารถทำได้อย่างไรนะฮะ ก็กดคลิกขวานะครับ แล้วก็ convert มันจะมีสองอันก็คือ convert to edge กับ convert to vertex เราก็สามารถเลือกได้นะว่าจะ convert ให้มันเลือกไปเป็นแบบไหนนะฮะสมมติ convert to edge ก่อน ก็จะเห็นว่าไอ้จาก polygon ก็จะกลายเป็น vertex นะครับ กลายเป็นเลือก vertex แล้วก็ convert to ลองเป็น vertex ดูนะฮะปึ๊บ ก็จะกลายเป็น vertex นะฮะ เช่นกันแล้วก็สามารถ flip ไปเป็น convert to face ได้ ก็มีเท่านี้นะครับ ในส่วนของ selection และการภาพรวมของ Edit Poly นะฮะ โอเคครับ สวัสดีครับ